มายังบัดเนี่ย ฮะ ไปอยู่ข้างบนเลยไม่ต้องตามลงมา ไปเร็วเร็วขึ้นมา โอ้ย ไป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  ไก่งวงพี่น้องค่ะ นำเฮามานะมาเอาหญ้า <laughs> มาถากหญ้าค่ะเขาก็สับกินไปเรื่อยๆเนาะ เออ เลี้ยงง่ายโตเร็วนะคะ ก็จะปล่อยเป็นธรรมชาติแน่นะคะปล่อยเขาไปหากินแบบนี้ละเนาะ ก็ได้ประหยัดต้นทุนลง จะทำโรงเรือนอยู่นะคะขยายสายพันธุ์ก่อนนะกับสวนอุดมพร นะคะไก่งวง ขอบคุณค่ะเอา วิวบรรยากาศสวยๆมาฝากนะคะ กับลูกน้องเพิ่นตามนะคะมักคนหลายพี่น้องเนี่ย เวลาเฮาเว้าก็เว้านำเฮา หากินซับไปแตกซับไปเรื่อย เรื่อยเปื่อย นั่น แค่นี้ก็ได้พี่น้องขอบคุณค่ะ